สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
เอาใส่แล้ว เออหอยทอดหอยหอยหอยนั่นเออเอามา
วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าแม่จะทำกับข้าวให้กินหรือว่า เพื่อนจะทำกับข้าวให้กินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนี่นะคะ ไปเปลี่ยนสูท ไปเปลี่ยนสูท
อันนี้แม่
นี่เออนั่นแหละซอสสีใส่
ถึงเลย
ไม่ถิ่มขวนเลยเหรอ
เฮ้ย เอ้ยอันนี้ก็ยังดีกว่าสุรสอะวะ
เออพ่อ
ผักสมสุรสบ่ต้องถามมันใส่เอง
ต้องทำรสดีใส่ใส่ใส่ที่จะมีรสดีก็น้องใส่หลอนบ่
ใส่แล้วค่ะ
ใช่แล้วไปเปลี่ยน
เอา
น้ำที่เต็มก่อน
ต้มปลาได้
น้ำเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลา จังว่าข้าว
น้ำเดือดก็ค่อยใส่ปลาเดี๋ยวแม่ไปเอามะขามมาก่อนมะขามนี่ซ้ำนี้ซ้ำนี้บ่พอดอก
เขาถามอยู่แล้วว่าเขาบ่ได้ใส่หมูว่าใส่บักนาวแทน
นั่นจ้ะ ว่าบ่ต้องใส่เอาน้ำบ่เสีย
โอเค อันปากแม่
ไป เปลี่ยน
น้ำใส่มันมันจะค่อยถึงใส่เลยเด้อ
บังคับเด้อ
นู่นผู้ไทยกับไทย
เอากับทายตัว
นึกว่า
ในราคาบักขามบ่นี่
แม่ไปใส่มานี่
พระโอ้ยเครื่องงัวมาเครื่องงัวแม่เลยเครื่อง
ใส่ปลา
มึงเอาอันนี้มาที่ไหน
มึงกลัวมาล้างบักสตรอเบอรี่ให้มึงเด้ มึงหนากู
ดูหน้าทำไมเนี่ย ทำไม มึงจะกินใช่ไหม เลิกรักแล้วหนึ่ง
เรื่องกูไล่ไล่กันยาน
เลิกรักแล้วหนึ่ง นี่ครับ
เอามาขาม
เอาเทหมดเลย
เออเอาความมะเขือเทศ
อ่ะ มะเขือเทศ
แม่เทศ แม่อยู่นี่มีบักเขือเทศอยู่บ่
มีแล้วไปซื้อก็ได้
ต้องไปซื้อในหมู่บ้านแล้วล่ะ
แม่ไปซื้อก็ได้หรอก
นี่ อยากกินสตรอเบอรี่เนี่ย100เนี่ย
เออไม่เพียงแต่หนุ่ม
หนึ่งลูก พี่ FC คะ สองลูกดูสตรอเบอรี่สิคะ สามลูก
แม่เขาไปใส่ก่อน
จ้า
น้าไม่มันลงกว่าเก่าไว้ดิ
สี่ลูก หนูแม่ลงไว้ใส่
ไม่อยู่ทงหน้า
ไปเบิ้งบ่แม่
ฮะ
ไปเบิ้ง
ไปเบิ่งใส่จำไม่ได้
สี่ห้า หก ว้าว เจ็ด ดุยน่ากินเหลือเกิน แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
ไปอยู่ไปแล้วแม่มาแม่
16ลูก16ลูกอ่ะ
80 บาท
เอามาตอนแม่ไพ่อยู่
80 บาท
แม่มึงหารบู้ตกไหมจ้ะ
โอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
<coughs> พี่ FC คะทางเหนือหนูอยากกินสตรอเบอรี่
มาแม่ไปซื้อดอกแม่เอามาขามสุ่มๆ
<laughs> อะยัง
ว่าค้างสม
ของไผ่อ่ะ
เออนั่งกินนะเปิดแกกิน
เฮ้ยโลสลัดนะครับ ของกิน ได้กินแล้ว เห็นบ่แม่ โอ้สตรอเบอรี่ยั่วๆค่ะกับ คลิปรูนะครับ อ๋อ มันเรียกว่าอะไรนะมัน <laughs> ข้าวเกรียบโลเดี๋ยวเราจะ กินนะครับ ว้าว มีผักยั่วๆ <laughs> แม่กินบ่
รับขึ้นสายมีบ่น่ะ
ฮะ
รับขึ้นสายมีบ่
บ่นั่นไม่ได้ซื้อมา
บ่ได้ซื้อมา พักอีหยังก็อยู่ในตู้เย็นค่ะ
บ่มีดอกพักขึ้นสายค่ะ มันมีอยู่บ่เบิ่งดู
เอามาบ่ บ่แม่ บ่แม่ซื้อมาเลย
บ่เบิ่งอยู่ในตู้บ่มีบ่ ตู้แม่มันตู้เย็นกัน
มันกำลังเบิ่งน่ะ มันกำลังเบิ่ง อร่อยมาก
เป็นไง
เดี๋ยวเราจะพาทัวร์วิวหลังบ้านยามเย็นของสาวเปียนะคะ เดี๋ยวกูใส่เกิบก่อนเดี๋ยวแม่ด่ากูว่าบ่ใส่เกิบ ดูชุดว่าสิ โคตรเท่เลย นี่นะครับบรรยากาศรอบๆข้างบ้านของสาวเปียนะคะก็จะเป็นธรรมชาติเหลือเกินนะคะก็น่าอยู่นะคะมันบักม่วงก่อน มึงห้ามบอกแม่เด้อ
จะหยัง
มึงห้ามบอกเด้อ ห้ามบอกเด้อ
มึงไปลักบักม่วงเลากูสิบอกเลา
เออกูสิบอกคู่คือกันมึงลักเก็บดอกไม้มือเนี่ย
กูบ่ได้เก็บเดะล่ะกูเด็ด
มึงแซ่บ เอาว่า
มันอยู่ไหนอะไร
มันลักกินบักม่วงน้อยแหมมึง
เว้ย
หมดพอดีล่ะกูว่า
เออขมอ่ะ
ขมตั่วบักม่วงน้อยแหม
ก็บรรยากาศดีนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นคอกวัวนะคะ ที่มาวันแรกก็ คอกวัว6ตัว5ตัวนะคะ แม่ตุนฟางไว้เลี้ยงวัวด้วยนะคะ ตามจริงอะแม่นางอะบอกว่าให้หัดเลี้ยงวัวก็แม่เปียนะคะ แต่ว่า ไม่ค่ะไม่ เราเป็นคุณหนู ช่วงนี้เขาเป็นคุณหนู2 อาทิตย์ กลับไปก็อุ้ยช่วงนี้ก็ขาวนะคะ ใครสนใจครีมนะคะ390นะคะ ทักมาได้เฟซโอเฟซปิดเดี๋ยวขออนุญาตสอมเฟซก่อนนะคะ คือเฟซมันใส่อายุน้อยเกินเลยที่นี่มันปิดเพราะที่แรกอะรำคาญอะไรสักอย่างเลยก็เลยปิด ไม่ใช่ปิดพูดผิด ลดอายุลงมันก็เลยปิดไปเลยนะคะ สนใจก็รอเดี๋ยวโฆษณาอีกรอบ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนทำกับข้าวต่อ กินยัง เฮ้ย มีคนขโมยกินสตรอเบอรี่
กินสลัดได้ล่ะเนาะ
นับแรก บอกไม่กินอันนี้
ทาโกยากิ แซ่บบ่ หมดแล้ว
อร่อยอ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บภาษาจีนอิหยัง
เอาอืม
หาฮื้อเลยวะ <laughs> แนวกินบักหลายเลยมื้อนี้ มึงได้กินพร้อมกันนะ
บ่
เอาบ่ ใส่กินพร้อมกันกะนะมันลงไปอยู่หม้องเดียวกันคือเก่า <laughs> โอ้ลูกแม่งอันนี้บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เขาทำอะไรอ่ะ
แม่ว่าเจ้าเฮ็ดหยัง
เดินเฮียนนอก
ฮะทำอะไรนะ
เดินเฮียนนอก
มันไปได้บักม่วงมาแต่ไสวะ
แม่เก็บมาให้แท้ๆเลย
เหนือมันแน่ เออแม่กู
แม่บอกมาตั้งแต่พอมือแรกแม่บอกกินบักม่วงมาเดี๋ยวแม่ต่อยให้
เป็นบักม่วงมันอ่ะ
หืม
เป็นบักม่วงมัน โคตร
หืม
บีบบักนาวลงบ่คันจั่งสิส้ม หึ บีบอยู่บ่
รอ ม่วงมันนี่ดิ โอ้ย
ได้หยอกก็เอา
มีดต้องคมนะนี่
เดี๋ยวเราจะมาดูคนสวยทำกับข้าวนะคะ หมูนี่แล้วก็หมูนี่แล้วก็หมูนี่นะคะ
แซ่บบ่เนี่ยบอกสตรอเบอรี่
อุ้ย น่าเกลียดเลย แซ่บอยู่อ้ามเป็นไงคะ เปรี้ยวค่ะ
อร่อย
อ๋ออร่อยมี
จะซุปสุ่ม ขยะหลายหลายเขาก็ท่าขยะไปทิ้งเลย
อุ้ยทุกคนสลัดโลอร่อยมาก
สมแห้ง
น่าขยะแม่เอาทิมหน้าบ้านตรงนั้น
เหรอเอาไปถิ่มดิ
ใช่ แม่ต้องเอาถุงกับแม่
ได้ขยะ ไม่หรอ
เออนะ
อันนี้ขวดแก้วแล้ว
เอาก็ทุกที่เอามาทิมนี่
ไม่ได้จะมีรถเทศบาลนะ
แม่น
ส้มส้ม
โอ้ยบรรยากาศอุ้ยชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย
ส้มมาก
กินอีกสิได้หายสม กินอีกสิได้หายสม
บอกอีว่าบ่ต้องกินบักม่วงมากินบักสตรอเบอรี่
กูอยากรู้บ้านเลขที่ป่ะ
ไม่ด้วย
อ๋อ เฮ้ยมึงเห็นยังผู้เดียวนะ นี่นะคะเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะพูดภาษาเรา ผสมไทยโคราชนะคะ เปิดไฟอยู่ใสอ่ะเมื่อคืนหาที่เปิดแล้ว
ผู้ใดเอาเกลือมาคือครัว
ว้าว ผู้ใด
เอาเกลือไปกากไป
ของคอย
ว่า
แม่น
อันเนียนเสีย
โอ้ยเดือดปูพับปูพับปูพับแล้ว เตรียมได้กินแล้วนะคะ
จะเห็ดแจวโซ่
โอ้ยสุรสหลายๆน้ำปลาเอ้ยน้ำตาลนิดนึงบ่ใส่น้ำตาลเลยพี่น้อง FC สุรสเป็นถุงแล้วก็พริกแดงเป็นกระสอบ แล้วก็ อิหยังน้ำตาลนิดนึงเกลือ
ทำไงเนี่ย
หลายๆพอแล้วอุ้ย
แตกแตกแตก
แล้ว
แม่ได้สิให้
มึงก็เห็นติล่ะ
มันไม่ได้ เลยมึงนะ
ซิมดู
เกลืออีกคำ มันเนาะ
เปรี้ยวอีหลี
มัน
มันยังบ่สุกแหม มันยังบ่แก่แหม
บักม่วงมัน บักม่วงฟาดลั่น
เปรี้ยว
ม่วงฟาดลั่น
มันยังบ่แก่แหม
ใช่แล้ว เราก็ใส่
มันยังไม่แก่เลย
เกลือ
เกลือเกลือ ดูนะคะ ดูนะคะว่าไม่เยอะค่ะดูนะคะว่าจะมีน้ำตาลอย่างที่หนูพูดไหม อ่ะจักหน้อยนะบ่ซั่นก็บ่มีเลยน้ำตาล
กินพริกต่อ
พริก หนึ่งรส รสครึ่ง
กินน้ำมันนี่
บอ
บะ กินน้ำกัน คือความมัน
มันเปรี้ยวโพด กินบักสตรอเบอรี่เปรี้ยวแล้ว
รสดีใส่ขึ้นโอนี่
ถ้าเกิดเห็นงูนี่จิกตายแล้วเด้อ รสดีก็เป็นกระสอบคือกัน
ไปนิดเดียวมันหอม
เกลือหรือชูรสนี่
เกลือ
ว่าบ่แม่นแล้วล่ะ
เกลือ
เกลือตาอะไร
เกลือจริงๆเออ
เกลือตาชูรส เข้าไปบัดนี้น้ำตาลบ่ถึงดอก
เอาแล้วไม่ใส่ไม่กินน้ำปลา
นะน้ำตาลบ่ถึงอีหลี บอกแล้วบอกแล้ว
ฟ้าแล้วดิ
นี่นะคะ
ฟ้าสูงไม่ปวด
ไม่เอา
ไปย้อนไปถึงหัว
ฮะ
ไปละมันตั้งไว้
ต้องหาถุง
แล้วก็มันเก็บเหรอ ตั้งไว้
นี่ครับ
เห็นแล้วมันมองทั่วแล้วมันกินแบบมัน
แซ่บนะคะ
แม่มากินมะม่วง
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะฝากไว้เท่านี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย